สบายดีสบายดีทุกคน มาเก็บหมักเอิกกันเนาะ นี่ หมักเอิก เหลืองเต็มเลย มะเขือขน อันนี้สิอยู่หลังบ้านของแม่นิ้งเนาะ สิอยู่แคมน้องเห็นไหม เห็นหมักเอิกสุกเต็มต้นกันเลยสิมาเก็บ เก็บไปใส่ตำบักหุ่งกินแซ่บสุดยอดเลยเนี่ยนี่ ใครเคยกินบ่เนาะหมักเอิก ทางทางบ้านนิ้งเอิ้นหมักเอิกเนาะ น้ำเต็มเลยนะนี่ เอาไปใส่ส้มตำ ว้าเหลืองเต็มเลย ใส่ส้มตำนี่แซ่บสุดยอดเลยได้นี่ทุกคนเอ๋ย แต่ว่ามันสิเป็นขนเนาะ เลือกเอาหมากใหญ่มัน อืด หยาบ นี่เนาะ หน่วยมันสิเป็นขนๆแบบนี้เนาะ ใบมันก็สิคือใบมะเขือนี่แหละ บางคนก็เอิ้นมะเอิกเนาะบางคนก็เอิ้นมะเขือขน เวลาเราสิไปใส่ตำบักหุ่งเราก็ต้องขูดขนมันออกก่อนเนาะ น้ำเต็มต้นเลย ถ้าเป็นมะเขือมันก็สิบ่มีน้ำเนาะอันนี้มันเป็นมะเขือขนนะน้ำมันก็เลยหลาย เอาไปหลายก็ขี้คร้านขูดได้นี่ <laughs> แต่ว่าเวลาเห็นแล้วก็สะออน นี่เนาะไปสำนีพอละ เดี๋ยวสิขี้ข้านขูด ถ้าอยากตำบักหุ่งก็มาเอาได้เด้ออยู่ในเฮือนนี่เนาะ ป้าดอกไม้อันนี้สวยอะไรนะ เอาไปปลูกสองสามเถื่อแล้วบ่ติดต้นอันนี้ก็ติดง่ายยาก หอมได้ดอกอันนี้ มันนักติดยากเอาไปปลูกยามใดกะ ตอนนี้เขาก็ได้แล้วเนาะ เมื่อตำบักหุ่งกิน ไป ไป ฮ้อน ฮ้อนแดด <laughs> มืดตื้อๆเลย อันนี้สิเป็นเฮือนแม่นิงเองเนาะ หลังนี้สิเป็นเฮือนแม่เนาะ ทางนาใส่น้ำเกลือเนาะเป็นหยังเนาะ เป็นเมื่อยนะ
เมื่อยแล้ว
<laughs> เออเติมยามีแหงเนาะ
เออ
<laughs>
เมื่อยเลยเข่ามันเป็นไปเลยเฮ้ย
เออ ใส่ยามีแหงไป เติมยามีแหงไป <laughs> เออ อืม ยายเพิ่นไปนั่งเล่นอยู่เฮือนหมู่ข้างบ้านเนาะ ไปนั่งเล่นอยู่ บ้านเพื่อนบ้าน มันสิมาเบิ่งแบะเนาะแบะมันอยากคลอดลูก มันอยากคลอดลูกแล้วก็ จะมันสิคลอดได้หรือบ่แบะก็ได้ ลูกมันคลอดยากยาก
โตมันอยู่ มันไปหลินกับแม่เนาะ
มันเบ่งลูกลูกมันบ่ออกจักเทื่อ
หนึ่งเอื้อนเนาะก่อนลูกมันกับแม่มันก็จะพ่อแม่มัน
อันนี้มันหลอดทางหน้าลูก มันหลอดแต่มันหลอดสีเหลี่ยมก็แม่ว่าลูกมันนี่แหละบอก
เออ
หิวหิวเขา
เบ่งลูกเบ่งเบ่ง เบ่งลูกเบ่ง อืด
ตอนนั้นมันลุกก่อนลูก มันยังเบงอยู่
เบ่งลูกเบ่ง
เอ้า
แม่แม่ตัวบักใหญ่ โอ้ย
ออกมาดีกว่า
ออกมาลูกออกมา
อีตนเลย เหือนใหญ่ปะ
โอ้ยไปตัดจำคอแต่เฮ้ย
นะมา มันมันอยู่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 
เฮาได้มักเอิกแล้วเฮาก็สิเมือนาคูพุ่นแหละเนาะเมือเฮือนหนิงเองเนาะ จากนี่ไปหานาคูกะจักจักลักมุ บ่ไกลปานใดเนาะ เฮาก็สิเมือก่อน เมือกับรถคู่ใจเฮา โอ้มักตะกบนี่แดงหุ่งเลย ห่มตะกบ ก็สิเงียบๆแหน่เนาะ ไผก็ บ่อยู่ ก็สิเมือกันก่อน เมือหาตำบักหุ่งกินก่อนเนาะ ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดเฮือนแล้วเนาะเราสิมาเอาหมักหุ่งมาตำ สิมาเอาหมักหุ่งเฮือนเอื้อยเนาะ เฮือนเอื้อย มีหมักหุ่งเป็นต้นต้นอยู่เนาะ เต็มต้นอยู่เลย แต่ว่านิ้งเอามาปลูกหลายเทื่อแล้วยังบ่ทันเป็นจักเทื่ออยู่ ปลูกยาก ปลูกหยังก็ยังบ่ทันเป็นปานใด เออ สิมาเอาหมักหุ่ง เฮือนเอื้อยก็อยู่คนละฝั่งกันเนาะกับเฮือนหนิง โอ้หมักหุ่งเต็มต้นเลย
หมดแล้วเอาหมดแล้ว พี่น้ามาพี่พี่เพื่อฟ้าพี่
หมักหุ่งเพิ่นเกิดและกา โหเป็นทุกต้นเลยบ่ได้ปลูกได้นี่มันเกิดเอง เฮาสิมาเลือกมันก่อนเนาะ เฮาสิเอาหน่วยเด้อ สิยื้อเถิงอยู่บ่นี่หน่วยนี่ นี่นี่หน่วยนี่เนาะ หน่วยยาวๆนี่ ยื้อเถิงอยู่บ่ล่ะ นี่ ได้มาละ เอาหน่วยเดียวนี่ก็พอแหละสามคนเนาะ กินสามคนพอลูก ได้แล้วเนาะไปทุกคน เอาไปตำกันเลย ตอนนี้ก็ตะเวนใกล้จะตกดินแล้วเนาะ แดดก็บ่มีแล้ว พ่อบ้านยังไปหาแบะอยู่ แบะบ่เห็น ปล่อยกินหญ้าไว้ในเดินน่ะจักไปไสตอนใดเนาะ อุกใจอยู่นี่แบะบ่เห็น ปะเงินหลายแสนอยู่ ปะเงินหลายแสนแล้วถ้าบ่เห็นแบะนี่ มีจามหยังก็ได้ว่าจามมันเครื่องนุ่งเครื่องใน นี่เนาะ เพื่อนกันอยู่คนละฝั่ง ตอนนี้กับ บรรยากาศยามแลงอากาศ ดีดี อากาศเย็นสบายเลย ซื้อฮอทดอกมาไว้กินกับตำบักหุ่ง เฮาสิเข้าไปเก็บผักเกษตรอยู่นี่เนาะ ผักเกษตรเป็นต้นนะนะทุกคนมันเกิดขึ้นเองในสวนอันนี้เฮาเนาะ เมื่อยน้ำแบะหายหาแบะแต่เว้นผู้บ่เห็น โอ้ยเสียดายเงินเด้ถ้าแบะเสียนี่ แห่งหาเงินยากอยู่ทุกคนเอ้ยทุกมื้อนี่ค่ะ หาเงินยากยาก แบะก็มาเสียซ้ำถิ่มเงินไปซื่อๆเนาะ ไปซื้อมากะหลายแสนอยู่ ว่าสิขายออก เพราะว่าปล่อยกินหญ้าแป๊บเดียวหนึ่งก็ว่าไปสามจักไปใส่ เผลอแป๊บเดียวเอง หาหอบทงนานี่ ยันไปกินข้าวเพิ่นเนาะ หาทั่วทงนาแล้วก็ยังบ่เห็นอยู่ ตอนนี้พ่อบ้านยังขึ้นไปหาอยู่เทิงพุ้น ขึ้นไปหาอยู่เทิงบ่ฮักยังบ่ลงมาซ้ำจักสิเห็นหรือบ่ เสียดายเงิน ถ้าแบะบ่เห็นนี่ เสียเงินหลายแสนอยู่เด้นี่ ดอกดาวเรืองเกิดขึ้น เป็นดอกตลอดเลย หว่านไว้ตั้งแต่ขึ้นเฮือนพุ่นแหละฮะก็เห็นดอก ก็มีดอกจำปีเนาะนี่ ดอกจำปีนี่ อันนี้เอิ้นดอกจำปีเนาะ อันนี้ก็หว่านไว้ตั้งโดนแล้วฮะก็ขึ้นนะก็เป็นดอก เนี่ยสิมาเก็บ เฮาสิมาเก็บผักเกษตร ผักเกษตรโคกเนาะเพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นผักเกษตรโคกตอนนี้มันกำลังแตกยอดอยู่ เก็บกินหลายเถื่อเลยได้นี่ นี่ นี่ เก็บกินหลายเถื่อเลยแตกยอดมาตลอดเลย เก็บไปกินกับตำบักหุ่ง มันหักอยากหยาบได้ทุกคนเอ้ยผักเกษตรอันนี้ มันบ่อ้วปานใดดอก แต่ว่ากินกับตำข้าวปุ้นตำบักหุ่งก็แซ่บคือกัน อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าผักเกษตรโคกเนาะบ่แม่นผักเกษตรน้ำตาม ตามลอยอยู่ตามน้ำได้ ถ้าลอยอยู่ตามน้ำนำมันสิอั่น เป็นฟอดหั้นเนาะทุกคน เป็นฟอดขาวๆเนาะ แต่ตัวนี้มันสิบ่บ่มีฟอด มันสิเป็นน้ำๆจักหน่อย พอแก้ไขไปอยู่ได้นี่ แห้งเด็ดแห้งแตก อ้าวแม่ค้าลูกชิ้นไปแล้วว่าสิมาแวะเอาค่าลูกชิ้นลืมแล้วเด้ค่ะ เพราะว่านิ้งไปเอาหมักหุ่งแล้วไปพ้อเพิ่นขายเนาะนิ้งบ่ได้ถือเงินไป ก็เลยเซ็นเพิ่นไว้ว่าสิมาแวะเอาก็ลืมซ้ำว่ะ เห็นผ่านไปแล้ว <laughs> มื้อหน้าเพิ่นหักสิคิดออก เย็นสบายเย็นสบายชาวนา ขอให้พ่อบ้านได้แบ่มาเด้อไปหาแบ่นี่โอ้ย อยากให้พ่อบ้านพ่อบ้านเฮ็ดแบ่เสีย คิดไปคิดมาก็สงสารพ่อบ้านเนี่ยหาแบ่ตั้งแต่เพลพู้นทุกคน หาแบ่ตั้งแต่แดดกล้าพู้นแดดจนแดดบดแหละ ยังบ่เห็นแบ่อยู่เพราะว่าพ่อบ้านเป็นคนปล่อยไว้ เพิ่นปล่อยไว้กินหญ้าตามเดินเฮือนนี่แหละเนาะปล่อยแล้วเพิ่นไป เพิ่นเพ้อแป๊บเดียวหั่นน่ะ เพ้อแป๊บเดียวแหละหาแบะบ่เห็น นิ่งก็เลยอยากหายเนาะ ตอนนี้พ่อบ้านไปหาแบะยังบ่ทันมา หาตั้งแต่แดดตะเวนสูงตอนนี้ตะเวนตกดินเลย ยังหาอยู่ คิดไปคิดมาก็สงสารพ่อบ้านอยู่เนาะ พ่อบ้านเพิ่นอยู่เฮือนเด้นิ้งบ่ได้อยู่เนาะ นิ้งอะไปขายกบอยู่ตลาดขามเฒ่า ไปขายกบอยู่ตลาดนัด ขายกบเมิดละมาเพราะว่าแบะบ่เห็นโอ้ย กำไรกบมื้อนี้พอดี บ่เหลือหยัง <laughs> เพราะว่า เงินมันไปนำแบะหมดเลยทุกคน เสียดายแบะ ถ้าเจอนี่นิ้งสิขายออกเลยนิ้งสิบ่เลี้ยงไว้ ถ้าเจอแบะนี่เนาะ อาคลิปนี้ก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ